วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมการเที่ยวเวียดนามกลางนะครับ ซึ่งจะมีดานัง ฮอยอัน บาน่าฮิลล์ และก็เวนะครับ 4 จุดนี้นะครับเป็น 4 จุดสำคัญนะครับที่เราจะไปเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำนะครับก็คือเราควรจะนั่งเครื่องประมาณสัก 9 โมงออกจากประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไปถึงดานังนะครับ เมื่อถึงดานังแล้วเนี่ยเรามีทางเลือกนะครับให้เลือกก็คือเราจะเที่ยวบาน่าฮิลล์เลย 1 คืนนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็ถือว่าอยู่ใกล้กับสนามบินนะครับไม่ไกลมาก หรือเราจะตรงไปที่ฮอยอันก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปนอนที่ฮอยอัน 1 คืนนะครับ ซึ่งมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ หลังจากเราเที่ยวฮอยอัน 1 คืนแล้วนะครับ ถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับ เราก็ย้ายกลับมาเที่ยวบาน่าฮิลล์ก็ได้ เนี่ยทางเลือก 2 ทางเลือกนี้ขึ้นอยู่ใครอยากไปเที่ยวแบบไหนก่อน จะไปบาน่าฮิลล์ก่อนหรือฮอยอันก่อนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ตรงไปที่เวหลังจากออกจากเวก็ควรจะมานอนที่ดานังนะครับ เพราะถ้าเรานอนที่ดานังมันจะสะดวกเมื่อเราจะกลับมาไทยนะครับ เราก็สามารถขึ้นเครื่องบินได้นะครับ เนี่ยคือเป็นเรื่องง่ายๆเลยที่เราจะเที่ยวเวียดนามกลางนะครับ วันนี้ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะขึ้นเครื่องบินมาสะดวกตรงไหน เพราะว่าเราอยู่ใกล้สนามบิน เราก็สามารถเลือกที่เราจะขึ้นเครื่องกลับเที่ยวเที่ยงวันหรือ 6 โมงเย็นก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการเที่ยวเวียดนามกลางนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้มาพูดคุยกันได้ครับผม เราเที่ยวแบบเพื่อนเราไม่ได้เที่ยวแบบไกด์นะครับ